สาวเขมรเดือดด่าคนไทยบุญคุณอะไรคนไทยไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับคนต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยคนไทยไม่ทำงานกันเองคนไทยขี้เกียจไม่ขยันขันแข็งไม่เหมือนคนต่างชาติที่มาทำงานในประเทศไทยคนที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อคนไทยจะมีบุญคุณอะไรกับชาวต่างชาติ อ่ะป้าเดือนก็มีคลิปมาให้ดูเราไปดูคลิปกันก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยขอมาพูดเป็นภาษาไทยหน่อยนะคะ ได้ยินได้เห็นแล้วมันเจ็บใจมากค่ะ เจ็บใจ เจ็บจริงๆค่ะ คำพูดว่าพวกมึง พวกคนต่างด้าว ให้มาอยู่ประเทศไทยเมืองไทยที่ดินไทยทำไมคนต่างด้าวไม่สำนึกบุญคุณคนไทยมั่ง หนูขอถามพี่หน่อย ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่กินฟรีใช่ไหม ขอข้าวคนไทยกินใช่ไหมขอบ้านคนไทยอยู่ใช่ไหมคะหนูขอบอกว่า ห้องก็เช่าบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อกินเองค่ะไม่ได้มาอยู่กินฟรีเลยค่ะ แล้วให้สำนึกบุญคุณอะไร หนูเห็นส่วนมากนะ คนไทยตัวเองอ่ะไม่อยากเอาคนไทยไปทำงานด้วยเลยเพราะว่าคนไทยมันขี้เกียจ ทำไมถึงเขาอยากได้คนต่างดาวกัมพูชาเมียนมามาทำงานเพราะว่าคนต่างดาวกัมพูชาเมียนมาเป็นคนขยันทำงานดี เข้าใจงานไม่เหมือนคนไทย อันนี้หนูขอพูดตรงๆนะคะ แต่อย่ามาดูถูกคนต่างดาวแล้วให้คนต่างดาวสำนึกบุญคุณคนไทยหนูขอถามว่า ทุกวันนี้คนต่างดาวมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยกินฟรีใช่ไหม คนไทยให้ข้าวกินทุกวันให้ต่างใช้
อ่ะขอบอกสาวเขมรคนนี้เลยนะคะว่าคุณเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเราถ้าคุณไม่ทำงานถ้าคุณไม่ขยันขันแข็งก็จะไม่มีใครรับคุณเข้าทำงานเลยเพราะว่าไม่มีใครที่เขาอยากจะเสียเงินไปแล้วแล้วไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมาเลยคุณเข้ามาของานทำในประเทศไทยคุณเข้ามาหากินในประเทศไทยยังจะให้คนไทยเนี่ยต้องไปจ่ายค่าบ้านค่าข้าวค่าน้ำให้เธออีกเหรอถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับไปนะคะถ้าอยู่ไม่ได้ก็ขนข้าวขนของกลับไปจะมาถามหาว่าไม่ได้อยู่ฟรีนะถ้าอยู่ฟรีก็ไม่ได้อยู่แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะคะเพราะว่าไม่มีใครทั้งนั้นที่จะอยู่ฟรีคนไทยเองอยู่ประเทศไทยก็ไม่ได้อยู่ฟรีเหมือนกันต้องจ่ายทุกอย่างในประเทศไทยทั้งภาษีทุกสิ่งทุกอย่างจ่ายมากกว่าคนต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยด้วยซ้ำไปเพราะถ้าจะถามว่ามีบุญคุณไหมให้กับชาวเขมรมีค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้ไปทำงานในประเทศเขมรคนไทยไม่ได้ไปหางานในประเทศเขมรทำแต่เขมรทั้งนั้นที่เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยถึงแม้ว่าอาจจริงอยู่จะต้องเสียโน่นเสียนี่แต่ก็ยืนอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าล่ะหรือว่าคุณไปอยู่ในประเทศของตัวเองถ้าประเทศของตัวเองสิจะได้ไม่ต้องมาบอกว่า ติดหนี้บุญคุณใครถ้าคุณไปอยู่ที่ไหนคุณก็เป็นหนี้บุญคุณของประเทศนั้นหรือคนนั้นเขาอยู่แล้วล่ะไม่ต้องเอามาพูดเพราะฟังแล้วอ่ะมันฟังไม่ขึ้นมันเป็นแค่คำกล่าวอ้างเท่านั้นเองแล้วอย่ามาบอกว่าคนไทยน่ะขี้เกียจถ้าคนไทย ขี้เกียจจริงอ่ะ คนไทยไม่ได้มีกิจการงานอย่างทุกวันนี้หรอกกิจการที่คนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยก็เพราะว่าหลายๆคนเป็นกิจการของคนไทยคนไทยทำเองไม่ไหว เพราะว่างานมันเยอะจึงต้องการแรงงานของชาวต่างด้าวเข้ามาช่วยงานหนึ่งในนั้นก็คือพวกเธอนี่แหละนะคะเอามาทำงานให้กับเขานั่นก็คือนายจ้างของคนไทยถ้าคนไทยขี้เกียจจะไม่ได้เป็นเจ้านายของพวกเธอเลยใช่ไหมล่ะแล้วพวกเธอล่ะถ้าพวกเธอขยันจริงทำไมบ้านเมืองของเธอถึงไม่มีงานทำถึงไม่อยู่บ้านอยู่ก่อร่างสร้างประเทศของตัวเองสร้างประเทศของตัวเองขึ้นมาสิเป็นปึกแผ่นเขาจะได้ไม่ต้องไปทำงานที่ประเทศอื่นเขาในเมื่อตัวเองมาทำงานที่ประเทศอื่นเขาเขาก็พูดได้ทั้งนั้นแหละว่าตัวเองเป็นอย่างง้นตัวเองเป็นอย่างนี้แล้วตัวเองจะ กลัวกับคำพูดนี้ทำไมล่ะถ้ามาอยู่ประเทศเขาแล้วอะ ประเทศตัวเองยังไม่มีงานที่จะทำยังหางานให้คนในประเทศทำไม่ได้ต้องระเหตุระเหินมาทำงานในประเทศไทย ก็ต้องมาพึ่งใบบุญในประเทศไทยมาพึ่งหลังคาในประเทศไทยแล้วที่อยู่บ้านที่อยู่นั่นน่ะจะบอกว่าเป็นบ้านต้องเช่าจริงอยู่บ้านต้องเช่าแล้วมันเป็นบ้านของคนไทยไหมล่ะ ข้าวที่กินอยู่นั่นน่ะมันก็เป็นข้าวของคนไทยไหมล่ะถ้าเธอซื้อ แต่ถ้าเธอไม่ซื้อก็คงจะต้องกลับไปอยู่บ้านของเธอเองแล้วล่ะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะไม่ฟรีนะคะคนไทยเองก็ยังไม่ได้กินข้าวฟรีเลยเหมือนกันเนาะนะอย่ามาพูดว่าคนไทยขี้เกียจคนไทยไม่รักการงานคนไทยแม้แต่นายจ้างไทยก็ยังไม่เอาเข้าทำงานเพราะว่า ถ้านายจ้างเธอที่เป็นคนไทยรู้อยู่ว่าเธอพูดคำนี้เนี่ยเธอคนแรกนี่แหละที่จะกระเด็นออกจากประเทศไทยไปก่อนคนอื่นเขาเนาะอย่าหยิ่งอย่าพยองนะคะเพราะว่าบอกหลายหนแล้วว่า เขาไม่ได้ด่าคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานดีในประเทศไทยที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายเขาพูดเฉพาะถึงคนที่เข้ามาผิดกฎหมายเท่านั้นบุญคุณน่ะคนไทยไม่เคยเรียกร้องอะไรกับบุญคุณของใครเพราะรู้อยู่แล้วว่าคนอย่างพวกเธอเนี่ยไม่เคยคิดถึงบุญคุณแล้วก็บุญคุณที่จะถามหากับพวกเธอเนี่ยเอาข้าวให้สัตว์เลี้ยงในบ้านกินยังจะดีกว่ายังมีบุญคุณกว่าอีกด้วยที่จะมาเรียกร้องบุญคุณจากพวกเธอ แล้วที่ออกมาว่าได้ยินคนไทยพูดคำนี้เข้าไปแล้วนะมันเจ็บใจจริงๆแล้วลองถามกลับมาดูซิว่าถ้าคนไทยหลายๆคนได้ยินคำพูดที่เธอพูดเนี่ยแล้วคนไทยเองอ่ะจะเจ็บใจแค่ไหนกับการที่เข้ามาขออยู่ในบ้านเขาเมืองเขาแล้วยังมีคำพูดแบบนี้ให้กับเจ้าของบ้านเขาเนี่ยลองคิดดูซิว่าใครมันจะเจ็บใจมากกว่ากันเพราะหลายๆคนนั่นน่ะเขาก็มีความคิดมีสมองมีความรู้สึกดีกว่าคนที่ออกมาว่าให้คนอื่นเขาอีกเพราะว่าคนที่เธอว่าเขาอยู่น่ะเขาเป็นเจ้าของประเทศแล้วเขาก็ส่วนหนึ่งเป็นเจ้านายของพวกเธออีกด้วยแล้วถ้าเกิดว่า เขาไม่ดีจริงอย่างที่เธอพูดนะคำพูดที่เธอพูดเนี่ยลองคิดดูว่าเขาจะเจ็บใจไหมคนไทยขี้เกียจอย่างประเทศของพวกเธอสิอันนั้นน่ะเชื่อได้ว่าเธอเป็นคนขี้เกียจอันเนี้ยเธอพูดเองนะเดี๋ยวจะมาหาว่าป้าเดือนว่าให้ชาวเขมรทุกคนนะคะพูดตามคลิปที่เขาพูดนี้เลยนะคะเขาบอกว่าคนไทยขี้เกียจถ้าคนไทยขี้เกียจจริงอ่ะคงจะเป็นอย่างประเทศเขมรนั่นแหละที่ไม่มีงานให้กับคนในประเทศตัวเองทำถึงต้องหนีมาทำงานในประเทศไทยบริษัทที่จะ รับพนักงานหรือคนงานในประเทศของตัวเองก็ไม่มีก็เลยต้องเข้ามาในประเทศไทยแล้วใครล่ะที่เป็นคนขี้เกียจลองเธอไม่ขยันขันแข็งลองเธอไม่ทำงานตามที่นายจ้างให้มาสิลองเธอไม่ทำงานตามที่นายจ้างกำหนดให้สิเขาก็ไม่เอาเธอไว้เหมือนกันเพราะว่าสมัยเนี้ยลูกจ้างอ่ะเราจะเลือกได้เลยเราจะเลือกเอาประเทศไหนเราจะเลือกเอาคนแบบไหนได้ทั้งนั้นคนที่ไม่ดีเราสามารถที่จะคัดให้กระเด็นออกในเวลานั้นได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเธอก็เลยต้องทำตัวที่มันขยันขันแข็งต้องคนไทยเขาไม่ต้องการคนไทยก็เพราะว่าคนไทยหลายๆคนเขาเป็นนายจ้างกันทั้งนั้นพวกเธอเป็นลูกจ้างจงรู้เอาไว้ด้วยถึงได้มีงานทำจนทุกวันนี้คนแบบนี้นะคะพูดอย่างไรเขาก็ไม่สำนึกพูดอย่างไรเขาก็หาความรู้สึกดีๆให้คนกลุ่มนี้ไม่ได้หรอกเนาะอย่างที่เขาว่านั่นแหละกลับไปร่ำเรียนหนังสือมาใหม่นะบางทีจิตสำนึกอาจจะได้ดีกว่านี้ดีกว่าจะมีความคิดที่ต่ำตมหรือว่ามีความคิดที่ต่ำต้อยมีจิตใจที่ไร้ สติหรือว่ามีความคิดที่อกุศลต่อคนไทยอย่างนี้กลับไปอยู่ประเทศตัวเองซะดีกว่าดีกว่าที่จะมาพูดหรือว่ามาว่าให้คนไทยอย่าลืมว่าวันหนึ่งคนไทยก็ต้องรู้ว่าเธอเป็นใครถ้าจับได้แล้วเมื่อไหร่เธอก็จะต้องออกมาเหมือนกับทุกคนที่ออกมาบอกว่าขอโทษพูดไปรู้เท่าไม่ถึงการจะเป็นอย่างนี้กันทุกคนแล้วก็บอกเลยนะคะว่าเบื่อจริงๆกับคำพูดแบบนี้ของชาวต่างชาติที่ออกมาด่าคนไทยออกมาว่าคนไทยพอคนไทยจับได้หรือว่าทัวร์ลงตรงนั้นไปแล้วก็จะกลับมาพูดทุกคนว่าขอโทษที่พูดไปขอโอกาสพูดไปไม่ได้คิด นี่แหละนะคะเขาว่าปากดีก็เป็นสีแก่ตัวปากไม่ดีก็มีสีให้กับตัวอีกเหมือนกันเนาะนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ